สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เช้านี้อยู่กันที่ฉะเชิงเทรานะครับ ดูบรรยากาศริมน้ำบางปะกง หมุนก่อนนะ หันไปทางออนู่น พี่ตุ้ย
มาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ47ท่านนะครับนี่วันนี้เรามาร้านครัวอิ่มสุขนะจ๊ะ ใช้ได้เลยนะครับ
ย้อนแสงไหมพี่
ฮะ
ย้อนแสงไหม
ย้อนหน่อยย้อน
ฮะย้อน ไม่ตรงนี้ย้อนแบบไหนขอดูดิ
แต่ที่ถ้าพี่นุ้ยอย่างเงี้ยไม่ย้อน
ไม่ ตรงนึงหน้าพี่กิ๊บอะ เฮ้ยไม่ย้อน
ได้อยู่นะโอเค
ได้พี่ตุ้ยนั่ง
พี่ใส่แว่นมันมืด นี่พี่กิ๊กโคควรแล้วก็มาแล้วครับวันนี้เรามาวัดจุกเชอกันนะครับ
พี่กิ๊บมา สั่งเลยครับ
วันนี้ นี่ ริมแม่น้ำบางปะกง
เดี๋ยวมาสั่งอาหารทานกันก่อนนะเดี๋ยววันนี้จะไปวัดจุกเชอนะครับ
ใช่ ครับ
ไปกราบหลวงพ่อช้างนะครับ แต่ก่อนเข้าไปก็มาทานอาหารก่อนนะนี่ที่ครัวอิ่มสุขครับ
นี
มาที่ไรก็ต้องมาแวะที่เนี่ยอร่อย อร่อยมากและเมนูเยอะด้วย
ข้าวเป็นเม็ดเลยที่นี่
ใช่ไหม
น้ำแข็งเย็นทุกก้อน
เฮ้ยโอ้โหนี่ชัวร์เลยนะ
นี่แสดงว่าตุ้ยเคยมาได้ถึงรู้
ใช่ครับโอ้โหน้ำแข็งนี่
รู้เลยอ่ะน้ำก้อนไหนไม่เย็นเราคัดออกนะ
คัดออกเลยก้อนไหนไม่เย็นที่นี่ไม่ได้เลยนะครับ
และข้าวถ้าไม่เป็นเม็ดอ่ะ
ข้าวทำไมเป็นเม็ดก็เททิ้งเลย
โอ้โหไม่เอาไว้เลยนะฮะ
ไม่เอาไว้เลยฮะที่นี่
นะครับ
ตุ้ยไปกินที่อื่นไหม
นะ
<laughs> เอาพี่กิ๊ฟสั่งพี่ลองดูเอ๊ะต้มอะไรนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
ที่ปลาอะไรนะพี่
อะไรไอ้ต้มปลาที่มีขิงใส่ขิงอ่ะ
ต้ม ใช่นั่นแหละ ถ้ามาเนี่ยอาจารย์กอก็จะมาสั่งตลอดเลย
นี่ ปลาพงทอดก่อนนะ ปลาพงทอดก่อน ใช่แล้วก็ราดน้ำแกง
นี่บรรยากาศนี่แม่น้ำบางปะกงเลยนะ
ใช่ไหม แล้วก็
สวัสดีหนูออยนะจ๊ะสวัสดีปี๊ดนาเดียด้วยจ้า
ใช่ฮะ น้ำแบบประกง
สวัสดีจ้า
เฮ้ย กุ้งราดซอสมะขาม
คุณวัสลุตด้วยนะครับ
นี่แหละ
โดนัทยังมีรูจ้า
นี่ไง พี่ตุ้ยเอาอะไรอีกกับข้าว
ได้เลยพี่แล้วพี่นุ้ยสั่งเลยที่กินทั้งหมด
นะ
เอาพอดีพอดี
โอ้ด้วย
จ้า
เอ๊ะผัดชาอะไรดีปลาช่อนผัดชาไหม
ช่อน
ไม่ใช่ผัดชาไม่ใช่ผัดขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายว่าช่อนขึ้นช่าย ไอช่อนทอดเหมือนกัน
แต่ว่าสามกินทานสามคนนะไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะนะพี่ นะพอมั้งพี่
พี่เอาอะไร
แม่ตุลาสวัสดีสวัสดีครับผมนะคุณพิธิพงศ์สวัสดีจ้า
พี่ครับ สั่งไป3อย่างมีอะไรนะ
ยุพาพรอยากให้พี่นุ้ย กินสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลให้ดูหน่อยเอ้
แล้วก็ ได้ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายมีอะไรแนะนำอีกไหม
ย พี่เขาหวานอยู่แล้วไม่ต้องกินเคลือบน้ำตาลก็ได้ นะ
น้ำพริกอ่องโอ้โห
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไอ้หลนน่ะหลนน่ะ
ปูหลนปูหลน
ปูหลน
ยุทธชัยคุณยุทธชัยสวัสดีครับอาจารย์นุ้ย
แค่นั้นจบเลย นะ
พอแล้ว
คุณยุทธชัย
นะพี่นะ
พอแล้ว
พอแล้วครับพี่ 272 ท่านแล้วตอนนี้โอ้โหตื่นกันเช้าเหมือนกัน
จ้าจ้าสามต่อ
ครับ
สวัสดีคุณน้อยด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
นี่ริม แม่น้ำบางปะกงเลยนะ
ใช่นี่แม่น้ำบางปะกงสุดยอดนี่สุดลูกหูตาเลยนะครับ
เนี่ยน้ำสายนี้แหละมันเป็นเขื่อน
เขาว่ากันไว้ว่าข้ามสะพานบางปะกงเนี่ยต้องกั้นหายใจแล้วอธิษฐานจะได้สำเร็จนะฮะสะพานก็ยาวประมาณ2 กิโลกั้นหายใจไปเรื่อยๆ
ตลกจริงเลยเนี่ย
แม่สุสวัสดีสวัสดีครับพี่หนุ่ยสวัสดีครับพี่ตุ้ยสวัสดีครับพี่จิ๊บ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
จ้าแม่สวัสดีนะจ้าครูปีชาก็มาเฮ้ยโอ้ยความจริงก็คือความจริงเนี่ยครูปีชาเนี่ย
วิ สวัสดีฮะ
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวเร็วนี้นะ
จ้า
เดี๋ยวเร็วนี้เข้าไปดู TikTok หรือเฟซของพี่กิฟด้วยนะ
พี่จิ๊บ ได้ ลุงออยเพิ่งตื่นพอดีแหมเจอไลฟ์วันหยุดจ้ะ
เดี๋ยวมาทำบุญก่อน พรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดของพี่กิฟ
กรุงทุ่งแตกสวัสดีครับพี่กรุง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 
คือ
พี่กรุงทุ่งแตกอุ้ยสวัสดีพี่
พี่กรุงสวัสดีจ้า
กรุง
อ๋อ พอดีพรุ่งนี้เป็นวันเกิดผมนะครับวันนี้น้องรักก็พามาทำบุญก่อน
ครับ
มาทำบุญวันเกิดพามาหาหลวงพ่อช้างมาทำบุญวันเกิด
ทำบุญ แต่ยังไม่เข้าไปหาหลวงพ่อนะ
ยังกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
ทานข้าวก่อน
เราต้องลองท้องก่อนคุณรัสเซลบอกร้านพี่นุ้ยเองเหรอครับ
ไม่ใช่
ชื่อครัวอิ่มสุขไง
อิ่ม
อิ่ม
ไม่ใช่เอี่ยม
สุขไม่ใช่เอี่ยม
แต่สุข
โอ้โหร้านผมก็ดีสิ
คุณรัสเซล
แต่สุขเหมือนกัน
เอ้ยขอบคุณมากเลยนะแหมน่ารักจัง คุณเอกชัยดูทุกวันเลยครับขอบคุณมากคุณนิธินันเหมือนกันนะจ๊ะดีครับแหมเห็นไหม คุณ
เดี๋ยวให้ดูอาหารด้วย
ชาย เบียร์สุดหล่อดีครับ อาจารย์น็อตกำลังรับชมอยู่ด้วยเหรอน็อต
น็อตสวัสดีน้องน็อตเชียงราย
น็อตเชียงราย
เขาเคยอยู่วงการบันเทิงแหละอยู่กับมีเดียแล้ว
ใช่อยู่มีเดียสตูดิโอมา
แล้วก็ทำเป็นเหมือนมันเป็นครีเอทีฟอะ
เป็นครีเอทีฟใช่แล้ว
อ๋อ
เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
เขา โปรดิวเซอร์ด้วย
คิดงานคิดอะไรทำรายการ คู่ซ่าภารกิจแซ่บ
ใช่
ครับ
ตอนนี้ไปเป็นครูอยู่นู่นแล้ว
พี่กรุงทุ่งแตกบอก happy birthday ครับพี่กิฟต์เจ๊กิฟต์
อ่า
เพราะไอ้น็อตนี่มันก็ต้องบอกว่าอาจารย์น็อตเนาะ
ใช่อาจารย์น็อต
ชอบทำผิดบ่อยถึงแบบเป็นครูไง
เครื่องเสียงที่เอามาร้องไลฟ์กับเราเกะพี่
เอาผิดเป็นครู
เอาไม่ชอบพวกนี้
นุ้ย แบบ
ผิดเป็นครู
ชอบ
ไม่ขัดไม่ทักเลย
ไม่ชอบไปลืมมัวแต่มองนี่
ชอบทำผิดบ่อยเลยไปเป็นครู
เออ อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงทำผิดบ่อยเป็นครูมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ผิดเป็นครู
เอ้ย
แล้วถ้าผิดเยอะๆอะ
กูก็เป็นเจ้าของโรงเรียนเลยดิ
ไง
ไม่เป็นผอ
หวยแอว
ชุดเครื่องเสียงกลางๆก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับบุยไลฟ์ได้เลยที่ห้องว่างพี่นุ้ยนี่10,000 กว่าบาท
นี่บอกนะว่าเข้าไปดูในเพจของ PS Studio ได้เลย
ของ PS Studio เลยจ้าใช่
นะครับหรือใน Facebook อันนี้ดีหน่อยนะใน Facebook เวลาเราพูดอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ปิดกั้น แต่ถ้าไลฟ์ TikTok ปึ๊บพูด YouTube พูด Facebook มันตัดไลฟ์พี่เลย
ใช่ใช่
โดนแบนมาบ่อยละ
ใช่
เอาพูดเรื่องอื่นเหรอ
สนใจเครื่องเสียงก็เข้าไปดูใน
ไม่ใช่เรื่องอื่น คือห้ามไปพูดช่องอะไรอย่างเงี้ย
เพจของ PS Studio บ้านหม้อพิมพ์ไปได้เลยนะครับมีให้เลือกหลายชุด
สมมุติว่าพี่ไลฟ์ TikTok อยู่พี่มาพูดถึง
ชุดของพี่นุ้ยกลางๆก็อยู่ประมาณ 14,000 สบาย
ไม่ได้เลยถือว่า
เฟซบุ๊กตัดเลย
เลยมีซับด้วย
นี่
แน่นตึบ
ริษยานะนี่นะ
พิธิพงศ์ PS
ไม่หรอกเขาคงจะไปกดอะไรของเขาอะ
มันริษยาทำไมไม่สนับสนุนเงินก็แล้วแต่
PS ครับใช่เลยจ้า สวัสดีครับแม่
เอา
ทำไม
แป้งสวัสดีนะครับ
คนละอันคนละ
เออ
เสียผลประโยชน์
ผมสวัสดีแม่แป้งจ้าสวัสดีจ้าพี่ชายสวัสดีครับแม่แป้งครับสบาย
เนี่ยริษยา
พี่ชุดหนึ่งของพี่ตุ้ย
ดีกันนะครับ
ขอพี่ตุ้ยชุดนะอาจารย์
ครับมาด้วยกินด้วยกินข้าวเป็น กินข้าวเป็นนะคนเนี้ย
พี่ตุ้ยชุด
เห็นกูกินข้าวไม่เป็นแต่ละเด็ดแดดท่า
ที่นี่มีร้านกาแฟด้วยนะ พี่เอากาแฟ
ดึกมาได้ไหม
อยากกินอะไร
พี่พงศ์ครับผมเนี่ยที่พี่บอกไป
อยาก
พี่ตุ้ยอะไรโกโก้
นะจ๊ะ
กินข้าวกันเลย
เย็นหรืออะไร
เอากาแฟดีกว่าพี่กาแฟเย็น
กาแฟอะไร กาแฟเย็นพี่ตุ้ยกาแฟเย็น
กาแฟ6 โมงเย็นน่ะ
อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่คาปู ลาเต้
ลาเต้
เอาอะไร
คาปูแล้วกัน
กาแฟคาปูพี่จิ๊บเอาอะไร
เออ
หรือน้ำอย่างอื่นก็มีนะ
น้องเบียร์
ลาเต้แหละ
ร้องเพล
เป็นอะไรเย็นครับพี่
เย็นเย็น
งเฟซบุ๊กสักพัก
เอาลาเต้เย็น
อ๋อโกโก้ปั่นใช่ไหม
ตรวจสอบให้ได้ให้เราเลยครับใช่ครับผมถูกต้อง
เอาเย็นครับโกโก้
ลาเต้เย็น
ลาเต้เย็น
พีเอสเตอโอนะจ๊ะถ้าเพิ่งเสร็จงานแม่แป้งว่าเพิ่งเสร็จงาน 10 โมงแม่แป้งรู้ว่าปอ
แม่แป้ง อ๋อเอาเมื่อวานเห็นเล่นลิเกที่ไหนอะ
ว่าแม่แป้งเล่นที่ไหนไม่รู้
วันนี้ครบ100 วัน
คุณนิตินันพีโพ
ด้วยของพ่อปอด้วยใช่ไหม
ครับคุณนิตินันครับนะฮะคุณ พัชนีสวัสดีครับพี่นุ้ยขอเพลงกับหลวงพ่อเงินจ้าเดี๋ยวเวลาไลฟ์สดก็
ครับ เดี๋ยวไปไลฟ์
ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นเจอกัน
เดี๋ยวก็ไว้
เนี่ยเดี๋ยว
ค่อยมาขอ
ไปไลฟ์
ไปหาหลวงพ่อเดี๋ยวไลฟ์ร้องเพลงด้วย
ใช่ครับผมนะครับเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเวลาไลฟ์สดที่กุฏิหลวงพ่อที่ศาลานะฮะ
ครับ ที่กุฏิ ไลฟ์ในกุฏิเลย คนก็จะมองแปลกๆกันดิ
ที่วัดบอกที่วัด
ลิเกน้องโน้ตคิดถึงพ่อครับ อ๋อคิดถึงพ่อปาคิดถึงพ่อปอ
เกน้องโน้ต อ๋อ พ่อปาตอนแรก
ใช่
ตกลงพ่อปาพ่อปอ
พ่อปอ
พอ
พ่อปอปา
พ่อปอปากกว้าง
ปากควาย
อุ้ยมีปลาอะไรเต็มเลยเนี่ย
ปลาเสือ
เฮ้ย
พ่นน้ำเนี่ยตัวเนี้ยพ่นน้ำเอาของวางมันพ่นปุ๊บแล้วเหยื่อก็จะหล่นลงไป
เหรอ
จริงป่ะเนี่ย
จริงครับจริงแกจริงเลยครับไม่เชื่อถามน้อง
เอาของวางแล้วพ่นแล้วหล่นเลย
ใช่ได้
เอาครกมาวางได้ไหม
มันก็หนักไป
เอาแล้วบอกว่าของหล่น
พวกอาหารนะพี่พวกเศษไก่เศษกุ้งอย่างเงี้ยวางริมๆอย่างเงี้ยถ้าเขาอยู่รัศมีปุ๊บก็จะพุ่งน้ำเลยปึ๊ด
เคยลองยัง
เลิกลองแล้วฮะลองแล้วเคยเล่นมาแล้วเคยถ่าย
เราก็จะอยากให้ลองให้ดูถ้าไม่พ่นจริงๆพี่ตุ้ยเสียเลยนะเนี่ย
น้องโอ๊ตสวัสดีครับคุณทีครับ
สวัสดีน้องโอ๊ตบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหม
ใครเชิญ ใช่น้องโอ๊ตต้องบุคลากรทำการแพทย์
น้องโอ๊ตน้องจูนใช่ไหมน้อง เอิญใช่ไหม
ก็จะมีแก๊งเขา
นู่นเรือ
นี่เรือแจวมาแล้วนะฮะ
พายเรือลอยลำมาตามลำคลอง
เรือลอยลำมาตามชายคลอง
อันนี้เรือ
เที่ยวทัด
ทัดหน้า
พายไม่ใช่เรือพาย
หน้ามองอยู่ริมสอง
มอง ของฝั่งนะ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 
ฝั่ง
น่าจะเป็นเรือตกกุ้ง
นะ
สบตาสาวน้อยรอยช้าง
น่าจะตกกุ้ง นี่บรรยากาศนะสวยงามมากครับ
สุขจังนั่งอยู่ริมฝั่งคลอง
คุณไฮเล USA เย้โอ้ยสวัสดีครับนี่อยู่คนละซีกโลกเราก็คุยกันได้
ใครฮะ USA
คุณไฮเ
คุณไฮเล่
ล
สวัสดีครับ
ดอสคอฟสกี้ นามสกุลเหมือนพวกรัสเซียนะ
โอ้พี่ตุ้ยเก่งนะภาษาอังกฤษได้หมด
ครับผม น้องโอ๊ต
เดี๋ยววันนี้ต้องใช้อ่านคอมเมนต์ซะแล้ว เดี๋ยวไลฟ์ TikTok
ไม่
ไลฟ์ของพี่กิ๊ฟแล้วนั่งอ่านคอมเมนต์ให้กัน
ได้เลยพี่ประมาณนั้น พี่กิฟอะไรนะเนี่ย
สายตายังดีอยู่เนี่ยตุ้ย
คุณเพชรวงศิลป์นะครับนั่นกิฟโคคูณ
ใช่ครับเจ๊กิ๊ฟครับ
ใช่เลยครับนี่นะครับเจ๊กิฟอยากวายครับ
นะอยากตาย
เอาอยากตายนะครับ ดูพี่กิฟแบบว่าเนี่ยเราความหล่อก็ยังแบบโอ้โห
ก็ดูแลตัวเองดี
ไม่ลดหย่อนอะไรเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย
พี่กิ๊ฟ60
วันพรุ่งนี้69
อุ้ยเนี่ยจะ 69แล้วเนี่ยมา
ครับ วันพรุ่งนี้ จริงๆเขาถือนะถามเรื่องอายุกันเนี่ยคนไม่อยากบอก
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างเงี้ยตีกันไปก็ประมาณสัก53
ใช่ดูก็รู้เห็นไหมแต่ที่ไหนได้แกใกล้นี่ละ
69เลยซอยยิกมาแล้ว
ใกล้เลยนี่หว่านะ
แต่ยิก
แซยิก
ใช่ยิก60 เลยมา
แต่ว่า
อ๋อ 60เขาเรียกว่าแซยิกใช่ไหม
แล้วไง
ไม่เป็นไรคนกันเองลดกันได้
เอาโจนมาดีโลกสวัสดีครับ
เขาจะลดให้นะก็ลดให้
คือบางคนก็บอกผ่านนะ
คุณการดาสวัสดีค่ะ
บางคนไม่ได้บอกผ่านแต่ของเราไม่เป็นไร
นะครับ ข้าวหอม
ได้
เราได้หมดลด
ชมอยู่นานนะ
พวกกัน
พวกการลดได้หมด
จะนะอ๋ออยู่กาญจนบุรีแหม
อายุ
ชมอยู่น่านจ้ะอ๋อน่านเดี๋ยวโทษนะ
หน้าไหนอ่ะ
นั่นสิ
น่านไงเอ้ยพอละ ครับตลกแบ็กอัพเล่นสดตลกเจ๋งซุปเปอร์
เอาไอ้เจ๋งซุปเปอร์ดอน
สวัสดีครับ เหรอ อ๋อ
อ๋อ
ลพบุรี
ครับครับครับ
เจ๋งซุปเปอร์ดอนนี่เองสวัสดีพี่กิฟต์และพี่นุ้ยและทุกๆคนนะจ๊ะ
สวัสดี
คุณเพชรบอกสวัสดีครับพี่กิฟต์ครับผมช่วยพูดถึงเรื่อง
สวัสดีครับ
ช่วยพูดถึงอะไรเนี่ย
พี่หนูหน่อย
คิดถึงน้าเล็กเชิญยิ้ม
นึกว่าวินผู
เล็กเชิญยิ้ม
หน่อยครับ
พี่เล็กเขาก็
แต่เขาขี่วิน
ขับขี่วินมอไซค์อยู่
มอไซค์อยู่ในซอยพนักงาน
เห็น สุขุมวิทป่ะ
อ่อนนุช
อ่อนนุชใช่ไหมเห็นน้องนายไปถ่ายอยู่เนี่ย
หนูออยบอก Happy Birthday นะจ๊ะพี่กิฟต์
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ตลกพี่เจ๋งบอกคิดถึงคิดถึงคิดถึงครับ
ครับ
น้องแอดท็อปท็อปก็บอกว่าสวัสดีครับพี่นุ้ย
ครับสวัสดีครับ
พวกเราก็หลายคนนะฮะ
โอ้พี่ตุ้ยอ่านเก่งอ่ะ
ร้อยมาก็ร้อยไปนะครับสวัสดีครับพี่นุ้ยและทีมงานทุกคน
ครับสวัสดีครับร้อยมาร้อยไป
<laughs> น้องเจิญคิดถึงนะจ๊ะจ้า
หมายถึงใจนะเต็มร้อยมาเต็มร้อย
เต็มร้อย ประมาณนั้นน่ะ พัทรวดี สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีครับ
คุณแวนธนพลด้วยนะครับชมอยู่ชลบุรีครับผมโอ้ย
ทีบุรณชลบุรีใกล้ๆกัน
ก็ไม่ไกลกันมาก
ใกล้ๆกัน
ไม่ไกลกันเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ทำร่างกายให้อย่าให้ร้อนมากนะครับทุกท่านทานน้ำทานอะไรให้เยอะๆนะฮะ
กินของเย็นๆเด็ก
กินอะไรมั่งอะพี่เย็นๆเย็นตาโฟอะไรพวกนี้
พวกเย็นตาโฟอะไรพวกนี้ ใส่ทองเยอะๆก็ได้
ทำไมอะพี่
ทองไม่รู้ร้อน
เห็นไหมเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะปรับใช้ได้เลยที่พี่นุ้ยพูดมาเนี่ยนะครับ สาระทั้งนั้น
กินน้ำเยอะๆ
กินน้ำเยอะๆใช่ใช่
กินน้ำเยอะๆนี่อย่างผมกินน้ำเยอะมาก
น้ำเยอะวันกี่ลิตรพี่
กี่ลิตรพี่คุณอ้วนสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีครับพี่นุ้ยของเก่าเล่าใหม่ birthday พี่กิฟต์
ก็ขวด อย่างน้อยนะขวด เนี้ย
อันนี้ก็คือ1 ลิตร
ขอบคุณมากครับ
นี่คือ1 ลิตร
ได้เนี่ยกินวัน
พีรพงศ์อวยพรพี่กิฟต์ล่วงหน้าไม่เจ็บไม่จน
ขั้นต่ำสุดแค่นี้
7 ถึง 8 แก้วอ่ะ
นะครับพีรพงศ์สวัสดี
เนี่ย
ก็ลิตรหนึ่ง
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับเนี่ย
ได้
ขั้นต่ำสุดคือแบบนี้เลยตื่นมาก่อนนอนก็
หนูออยรัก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 เหมือนกันจ้ะลูกรัก
กินที
คูณพันจ้ะ
ครึ่งหนึ่ง
รักกลับนะจ๊ะ
ได้
แล้วพี่กิฟเขากินแบบว่า
สิริวกรพ่อแก่คิดถึงนะคะพี่ชายพี่กิฟต์ศิวกร
บางทีกินน้ำอุ่นมาก
อ๋อศิว
พร
อ้าว
กรพรมะ
พ่อแก่
ที่ว่า
แก่
อยู่สิงห์บุรีเนี่ย
หนูมัดสวัสดีจ้า
ลิเก สวัสดีครับ
นะครับคุณกุ้ง
หนูมัดเหรอแล้วใครขายอ่ะ
กุ้งสุริยา กุ้งสุริยา
ฮะ
กุ้งสุริยา
กุ้งสุริยา
ขี่พายุอะไรเนี่ย
ผู้แก่กุ้งสุธิราช
คู่แฝดกุ้งสุทธิราชโอเคแล้ว
เขาบอกเหรอ
<laughs> สวัสดีครับพี่นุ้ย
แล้วแต่เขาจะอ่านแล้วกัน
เหลือปลอดภัยพี่ศิวกรโอเคจ้าขอบคุณมากขอให้งานเยอะๆนะศิวกร
งานเยอะๆเงินเยอะๆนะน้องนะ
งานเยอะๆนะลูก
เป็นลิเกที่หล่อคนหนึ่ง
จูน
ศิวกรพรมะแก่
หนูมัด FC นครสวรรค์ค่ะจ้า
เสียงดี
คุณไมค์ปียนันท์นะครับบอกว่า happy birthday ค่ะพี่กิฟต์
ขอบคุณมากครับ
คุณเพชรบอกผมกินน้ำจนตัวบวมไปหมดแล้วค่ะ
เฮ้ยนั่นน้ำเกลือเปล่า
นะครับ เฮ้ยนั่นน้ำเกลือเปล่าโอ้โถเอ้ยพี่น้อง พัทราวดีบอกอุ้ย บ้านข้างหลังพี่นุ้ย น่ากลัวจังนาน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 
น่าอยู่จัง
ออกน่ากลัวจัง
เป็นบ้านเก่าแก่
ที่บ้านเขาแก่เลยนี่ทรงแบบ
เนี่ยสวยงามมาก
เนี่ยเห็นไหม
นี่เขา
บ้าน
ดู
รักษาไว้นะ
เขาเรียกว่าบ้านไม้ริมน้ำ
เนี่ย เนี่ยต้องมีแบบไม่ต่ำกว่าเกือบ100นะเนี่ยดูนะ
ใช่
เนี่ยหลังเนี้ย
100 ปี
ใช่100 ปีประมาณนั้น คุณวรินทร์นะครับพี่นุ้ยไม่แซดผมมาครับ จ้าเดี๋ยวพี่นุ้ยมีเวลาเดี๋ยวให้แกทักไปนะ
แล้วก็ปลูกไว้เนาะ
คุณแวนธนพลคิดถึงพี่นุ้ยเชิญยิ้มเหมือนกันนะจ๊ะคุณแวนธนพลคุณศิ
มีคนอยู่ไหม ไม่มีใช่ไหม
ริวกร
มีเจ้าของที่อยู่
ขอบคุณครับพี่ชายจ้าเช่นกันนะลูกนะงานเยอะๆลูก
เจ้าของที่อยู่กรุงเทพ แต่เขามาด้วยป่ะมาดูป่ะ
จ้า
ไม่มา แต่ก่อนโอ้โหบ้านอย่างนี้ก็ถือว่า หรูมากแล้วนะเนี่ยถ้าย้อนไป 100 กว่าปีเนี่ยปลูก
หลังใหญ่มากใช่ใช่
ตังค์
ได้ขนาดเนี้ย
ไม่ลักษณะมีคนบ้านคนมีตังค์
ถูก
ใช่
บ้านสองชั้นเนี่ย
ใช่
ต้องอยู่สูงนี้ด้วย
หนูมัดมาเที่ยวนครสวรรค์บ้างนะคะจ้า
สมัยก่อนนะสังเกตดูนะจะเป็นแบบ หน้าต่าง
เดี๋ยวพี่จะไปนะจ้า
มีแอร์อ่ะเดี๋ยวมากินกาแฟร้าน
ลุงอนาคิด ติดต่อพี่นุ้ยมางาน
อิ่มสุข
เนี่
บวชได้ยัง
ก่อนเนาะ
ยลาเต้นะ
ไงครับ
อันนี้อะไรลูก อันนี้ลาเต้
บวชที่ไหนครับคุณลุงอนันต์
นี่ก็ลาเต้เนาะพี่ตุ้ยลาเต้
จ้า
อ่ะพี่ตุ้ยลาเต้
ครับนี่
อ่ะมาดูอาหารมา
กับข้าวเริ่มมาแล้วนะครับ
นี่ครับอันนี้เป็นกุ้งซอสมะขาม
ใช่นี่
นะฮะ
น่าทานมากนะครัวอิ่มสุขของเรา
ข้าวนี่อร่อยแน่นอนถ้าติดดาว
ติดนี่ข้าวติดดาวด้วยนะ
ครับผม
สุดยอดครับพี่น้อง
ไม่ใช่ดาวธรรมดาด้วย
ทำไมดาวอะไรพี่
ดาวเมียตุ้ย เมียพี่ตุ้ยชื่อดาวครับ
อ๋อเหรอชื่อดาวขมิน
กุ้งซอสมะขามนี่
พี่ตุ้ย
เนี่ยนะฮะ กุ้งนี้ก็สดๆเลยนะครับเพราะแม่น้ำอยู่ข้างๆนี่อยู่ดีเขาก็โดดขึ้นมาในจานได้เลยนะครับกุ้งที่นี่ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วแต่จะพูดไป
พูดเถอะ
ปลาทรงปลาเสือพ่นน้ำทีแล้ว
จริง
นี่มากุ้งกระโดดขึ้นเองอีก
คุณอะไรเนี่ย อานนท์
เป็นไงหน้าตาน่าทานไหม
สวัสดีครับพี่นุ้ยคุณเอบ้านข้างหลังพี่นุ้ย
ครับ
สวยมากเลยโอเคสวยใช่ใช่หลังนี้
รู้ใช่ไหม ตรง
เนี่ยหลังเนี้ยสวย
อ๋อหลังเก่า
บอกสวยหลังเก่า
ชอบนะบ้านเก่าจริงๆนะเขามาทำใหม่รีโนเวทใหม่นะจะสวยมาก
ลิเกอ๋อพี่อยู่ที่ ฉะเชิงเทรากันจ้าวัดจุกเชอ
ดูเชอ
นะครับ
แต่ยังไม่ได้เข้าไปนะมากินข้าวก่อน
ใช่ทานข้าวกันก่อนคุณบีวินเทจอ๋อนี่อันนี้อยู่
ว่าไปพอดีก็หลวงพ่อฉันเพลพอดี
ครัวอิ่มสุขอยู่ริมน้ำแม่น้ำแม่บางปะกงนะจ๊ะ
บางปะกงเลยครับ
ครับตรงข้ามวัดจุกกระเชอเลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่ตรงข้าม
เยื้องๆเลย
เลยวัดจุกเลยมาหน่อยหน้าวัดมาหน่อยหน้าวัด
ได้วัดมาหน่อยหนึ่ง
เข้ามาก็ปักหมุดได้เลย
นะ
อาหารอร่อยฮะร้านนี้
น้องเบียร์สุดหล่อบอกลาเต้มีประวัติไหมครับพี่นุ้ย
ลาเต้
ประวัติ
ก็คือ ไอ้เพื่อนเขาอะ
เพื่อนเหรอชื่ออะไรพี่
อยู่เชียงใหม่ แล้วเต้ก็ไปเที่ยว
แล้วยังไงตอนกลับ
เพื่อนก็มาส่ง บอกลาเต้
เนี่ยประวัติของลาเต้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ลากัน
วันหลังมาอีกนะเต้นะวันนี้ลาก่อนนะลาเต้ ครับผม
นะ
ลาก็เลยกลายเป็นกาแฟลาเต้
เข้าใจกันแล้วนะครับที่พี่นุ้ยพูดมานะฮะน่าจะกระจ่างกันได้แล้วนะครับ แล้วเช้าสามสลึงสวัสดีจ้าแล้วเช้า
โอ้ยนะเช้าสวัสดีครับ
โกยาโกยาโกยารับชมอยู่
เช้าสามสลึง เช้าไงที่อยู่กับพี่โอบา
ขอบคุณมากครับผม
ที่หน้าเหมือนโจรบนรถทัวร์
ไม่ใช่คิดเรื่องลาเต้
น้องลิเกบอกอยู่ใกล้กันครับจ้า
ก็ตอบไปก่อน
คุณจิรศักดิ์
คิดถึงนะนะเช้า
อวบขึ้นนะพี่นุ้ยคุณจิรศักดิ์บอกจ้า
นะ อวบอิ่ม
อวบอิ่มจ้านะครับ คุณอนุสิทธิ์ ส่งรอยยิ้มมาให้3รอยยิ้มนะหนูออยพี่นุ้ย555นะครับมันไม่55มัน99สิงวดเนี้ยเรียบร้อยหมดเลย ออกมาได้ยังไงเนี่ย
บอกให้ซื้อ2929
หม่ำเคยถูก เลข99เนี่ย10 ล้าน
ของเก่าเล่าพี่กิฟหน้าตาสดใสมากนะฮะ
นุ้ยขอบคุณมากครับ
ของเก่าเล่าใหม่นะครับ
บางคนบอกก็เนี่ย29
เทพประธานสวัสดีครับพี่ตุ้ยพี่
นี่มัน 99
มัน 9 2 ตัว 29 หม่ำเคยถูกนะเลขเนี้ย
นุ้ยสวัสดีครับคุณเทพประธานครับสวัสดีเช่นกันนะจ๊ะวันหยุดเช้าวันอาทิตย์
99เหรอ เป็นล้านเลยเหรอ
ฝันเนี่ย10 ล้านเนี่ย
นะครับพักผ่อนกัน
ทั้ง
นะครับ
แล้ว
เพื่อมาต่อสู้ชีวิตกันใหม่
เหมาหมดเลย
นะ เราก็ต้องมีทำบ้างพักบ้างกันไปคุณเจมส์มับขาสวัสดีครับพี่นุ้ยพี่กิฟต์
คนจะถูกนะ เขาเล่าให้ฟังนะ พระเจ้าอยู่หัว
APRN สวัสดีครับพี่นุ้ยนะครับ
รัชกาลที่ 9มากอดคอหม่ำรู้ไหมอะไรรู้ไหม
น้องเจี๊ยบสวัสดีจ้าหนูมาสงกรานต์น่าเที่ยวมากนะครับโอ้โหขึ้นเร็วมากเลย
รู้ไหมรู้ไหม 99เลข9อะไรก็ได้ เรื่องแก 99
ก้าวหน้าก้าวหลังเลย มาแล้วอันนี้คือปูหล่นพี่
คุณไพรัตน์ เจ๊อยากตายนะดีนี่ดูปูหล่นนี่
นี่ครับปูหล่นครับ ว้ายเจ๊อยากกิน
นี่สวยงามมากเลยครับปูฟ่องไว้ด้วยเนื้อปู
เจ๊อยากกิน
นี่
ปูหลน
นะนี่ปูหล่นนะครับ
ปนหลู
ปูปนหลูนะจ๊ะ
สองอย่างละ
สองอย่างละ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวดูต้มเดี๋ยวดูต้มกัน
ต้มอันนี้ก็จะเป็น signature ของที่ร้านนะ
ใช่พี่
เป็นปลากระพงทอดแล้วก็มาใส่เหมือนคล้ายต้มโค้งอ่ะ
แล้วก็
จะมีขิง
ซดน้ำก็ชื่นใจละ
มีต้นหอมมันก็ออกเปรี้ยวๆ
เฮ้ยต้ม
เขาเรียกคล้ายๆต้มส้มถูกต้องเลยถูกต้องเลยพี่กิฟต์นะ
ประมาณนั้น ประมาณนี้อาจารย์กอเขาจะชอบสั่ง
เนี่ย
ต้ม
อาจารย์กอ
อยู่ต้ม
เจมส์มาค่ะวันนี้มาไหว้พระกันจ้าน้องเจมส์นะวัดถูกเชิญ
อาหารโบราณ ถ้าเป็น
พี่
จ้า
ที่
ไม่เคย
อย่างเนี้ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยที่มาวัดสุกเดิม
หนูออยเพิ่งตื่นเจอป๋า
ต้มนี่เป็นอาหารโบราณ
ไลท์เลยรีบดูก่อนเลยอุ้ยขอบพระคุณมากครับ
ปลาหมอหรือปลากระบอกเอาไปทอด
FBRN ฝากบุญได้ไหมครับพี่นุ้ยได้จ้าเดี๋ยวไปฝากนะจ้าทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวนุ้ยเอาบุญไปฝากนะครับ
ทอดในทองแดงแล้วไปใส่
เราก็มาไหว้พระกันบ้างนะฮะ อ๋อคุณลิเกบอกอยู่บางบ่ออ๋อเดี๋ยวนี้นี่เองนะ
บางบ่อบางพลี
บางพีบางบ่อ
สมุทรปราการเด็ก
น้องพลอยใสสวัสดีสายๆนะคะสวัสดีครับ
ใช่ไหมพี่สมุทรปราการบ้างบางพลีสมุทร
ใช่
น้องเจมบอกจะไปหาผมจะหาเวลาไปเหมือนกันนะครับพี่น้องเจมมาบขา
ใคร เจมาพา เจมาพา
เจมมาบขา
อยู่พี่หลุยไง
อยู่พี่หลุยใช่ใช่
คุณมากน้องชายอุตส่าห์ส่งรูปสวยๆมาให้ดู
น้องเบียร์สุดหล่อบอกขอประวัติปานินสักมุกครับอุ้ยมาอีกละ
ปานิน
ปานิน
สรรหามาถาม เอางี้แล้วกันที่แปดริ้วเนี่ยรู้ไหมทำไมเขาเรียกแปดริ้ว
เฮ้ย เบียร์รู้ว่าทำไมเขาเรียกแปดริ้วเนี่ยฮะ รู้เปล่า
ไอ้ที่ไปเล่นกันแปดริ้วปิ้วแหลกอะไร
ทำไมอ่ะเขาทำไมรู้เปล่า
คือแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเป็นน้ำที่ดีมาก แล้วก็เป็นแม่น้ำใหญ่กว้างแล้วปลาเนี่ยตัวใหญ่มากเวลาเขาจับปลาได้เนี่ยจริง
ว่า
เอามาตากแดดอะไรก็ต้องมาบักก่อนใช่ไหมมาบั้งก่อนใช่ไหม
บางไปริ้วๆบางไปริ้วๆ
แล้วก็ใส่เกลือทาเกลือเป็นริ้วๆบางตัวก็ได้แค่3 ริ้ว 4 ริ้วแต่นี่มันตัวใหญ่มากไง
สามริ้วอ๋อ
บ้าง
บั้งที8 ริ้วอะ
8 ริ้วอ๋อนี่ไง
ตัวนี่ขนาด
โอ้ไอ้แค่ไหนเนี่ยโอ้โห
เอาไหน เนี่ย ดูดิ
บ้างไงก็สับบะช่อเหรอพี่
นี่เฉพาะหนวดปลาดุก
นี่ อันนี้คือแบบปลาตะเพียนแล้วสับทีๆให้ก้างขาดเนี่ย เดี๋ยวดูอันนี้อะไรมา
นี
มาดู
อีกแล้ว
่
อันนี้คือผัด
ผัดชาปลาช่อน
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายผัดปลาช่อนผัดขึ้นช่ายปลาช่อนทอด
ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายปลาช่อนทอดกรอบ
นะ
ทอดกรอบก่อนแล้วมาผัดขึ้นช่าย
นี่ปลาช่อนขึ้นช่ายนี่ ดูเนื้อปลาเลยครับ
อาหารมื้อเช้าของพวกเรานะฮะ
นี่โอ้โหเนื้อปลาแบบ เป็นชิ้นเบิ่มๆนะฮะที่นี่นะครับ
ร้านนี้เนี่ยบอกเลยบอกตรงๆเลยว่าเขาไม่ได้ขายบรรยากาศอย่างเดียว
ขายอาหารด้วย
ขายอาหาร
ใช่ใช่
รวมแล้วมันก็เรียก รวมรส
ฮะ
ได้
คือได้บรรยากาศได้อาหารอาหารสะอาด
บรรยากาศ
คุณหวานสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีจ้า
และดูหน้าตาน่าทานมาก
ฝอยทองพี่ฝอยทองเชิญยิ้มมาแล้วคิดถึง
อ๋
สวัสดีครับไผ่ทองสวัสดี
พี่ๆจัง
อสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับฝอยทองจ้
ฝอยทอง
ไผ่ทองโตเต๋
า โตเต๋
เนาะ
คุณชัยกรน้ำพริกหนุ่มเก็บไว้นานจะ แก่ไหมพี่อุ้ย
นั่นดิ
นั่นไง
เก็บไว้นานก็แก่ดิโอ้โหน้ำพริกหนุ่มคนยังแก่เลย
มุกกันแพรวๆแต่เช้าเลยนะพี่น้องเรานี่นะ
หนุ่มแก่เลย
ตัวเทียบเลย
มุกนี่เฉียบขอยืมได้ไหม
ขอให้ไหมขอได้ไหมขอให้เล่นเป็นครั้งสุดท้ายเลย
ขอ
หนุ่มเก็บไว้นานแก่ไหม
รอลิเกบอกน่ารักกันทั้งสองคนเลยนะครับครับผม
ไม่แก่หรอกครับเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
น้าเช้ามาเลยเนี่ยมาเลยวัดจุกเธอเนี่ย
แล้วพี่หนุ่ม บอกว่าเก็บไว้แก่
เก็บไว้นานๆ
หิวตามเลยน้าเช้าบอก
ไม่แก่
ไม่แก่ครับไม่แก่
หิวตามเลยแหม
เก็บไว้นานบูด
บูดกินไม่ได้
คิดถึงน้าเช้านะครับ ไว้เราเจอกันคิดถึงเสมอ
3 อย่างแล้วนะ
คิดถึงน้าเช้าเสมอนะ
เหลืออย่าง
อ๋อ คุณพงษ์
พงษ์พัฒน์
เอ้ยไม่ใช่
พงศธร
พงศักดิ์ศรี
พงศิษฐ์ พงศักดิ์
พรนิพาพรนิพา
ขอพร
ไม่ใช่พง
พา
แสดงว่าภาษาอังกฤษพรนิภา
พรนิพา
อนุภา
มัน
ชื่อเพราะนะ
ชื่อเพราะมากชื่อเพราะมาก
พรนิภา
เฮ้ยน้องพีโพธาราม
เอาพีสวัสดีลูกสวัสดีพี
เฮ้ยพีโอ้ยพีเริ่มมาแล้วเว้ย แหม
นี่พีเขาจะดูแลอยู่ที่ร้านครัวลุงลง
คุณลุงลงใช่
อุ้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คนแน่นเลยนะ
โหแน่นเลยต้องโอ้ยคือต้องบางทีก็ต้องจองอ่ะ
พี่เป็นตลกเด็กที่ดังมาก
ใช่แล้วก็เล่นเก่ง
เล่นเก่งด้วยเห็นน้องนายไปสัมภาษณ์อยู่เนี่ย ไอ้นายไปหมดอะไปทุกที่
ใช่
ไปแล้วก็ไม่ค่อยให้ตังค์เขาอะ ไปสัมภาษณ์เขาฟรี
<laughs> เหรอ
คุณเบคแฮมบอกเจอพี่ตุ้ยบ่อยที่เวิร์กพอยต์เป็นกันเองมากพี่นุ้ยด้วยครับวิ
ใคร
คุณเบคแฮม
เบคแฮม
RC Sport นะ
น่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
น่าอยู่ข้างล่างว่ะเบคแฮมขอบคุณมากเลยนะ
เบคแฮมอ่ะ อยู่เวิร์กพอยต์ใช่ไหมเบคแฮม
ขอบคุณมากเลยนะครับผม คุณ PN เจ๊อยากตายโอ้ย เห็นไหมใครว่าบิ๊กกิฟไม่มีคนรู้จักเห็นไหมโอ้โห
ครับ
คนรู้จักแกเยอะคนรักนี่แกเดี๋ยวโอ้ย
ยังไงเล่นมุกอะไรเอายังไง
เขา คนรักนี่เข้าผืนหนัง
เอา
แล้วคนชัง
เข้าผืนโลกบวกดาวอังคาร
โอ้โห ฉีก
ดีไม่เอาเหมือนเสือด้วย
คนรักเป็นพัน
เออ
คนเกลียดเป็นล้านไม่เอา
เวลา
เออไม่เอา
ไอ้นี่คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่า
คนรักเข้าพื้นหนัง
ผืนโลกบวกดาวอังคารโอ้
โอ้โห
โอ้
ย
ดีดีดี
พี่อยู่ศรี
สรรหามาเลย
อาจารย์ศรีมาชมแล้วอาจารย์ศรีเข้ามา
อ้าวเห
พี่ตีสวัสดีพี่
ชมพี่ศรีสวัสดีนะจ๊ะ
รอ
สวัสดีครับ
อาจารย์คิดถึงอาจารย์นะคะคิดถึงทุกท่านเลยนะครับ
ไม่รู้อยู่กรุงเทพหรืออยู่อุบลพี่ตี
น่าจะอยู่บนแล้วนะตอนนี้เพราะแกลงไปวันที่ 28กันได้
อุบล คิดถึงนะพี่นะ
คิดถึงนะพี่ศรี
หลวงตาด้วยคิดถึงหลวงตาด้วย
คิดถึงหลวงตาด้วยนะครับ
เจอกันครั้งสุดท้ายนครสวรรค์ไม่ได้ไปอีกเลย
ใช่ น้องโอ๊ตบอกอยากมีโอกาสเจอพี่ตุ้ยตัวจริงๆหล่อมากแน่ๆแน่นอนโอ๊ต
สิ้นคิดสิ้นทุกข์สุขธรรม ร้องเพลงหลวงตาหน่อยสิ
ขอสาธุอนุโมทนากับองค์หลวงตาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ท่านเทศนาให้คนได้ยินกระแสแห่งธรรมกองโลกโซเชียล
เดี๋ยวไปร้องอีก
โอ้โห
แต่ไม่รู้ได้มีโอกาสไปร้องกันอีกป่ะ
มีเดี๋ยวเราก็ต้องไปกันอีกนี่มาอีกแล้ว signature
อ่ะไปอีกที่หนึ่งนะครับ
นี่อะไรอันนี้อะไร
นี่พี่แต้มมาดีไว้พี่แต้มบบีได้นะพี่
น้องแต้มเหรอแต้มมือกลองป่ะ
แต้มสมัคร แต้มสมัคร นี่
อ่ะดูนี่ฮะ
นี่อะไรเนี่ย
อุ้ย
นี่เป็นเนี่ยต้มที่สั่งไปเมื่อกี้
เหรอ
นี่
นี่ปลาชิ้นใหญ่ๆแล้ว
โอ้พี่นุ้ยนี่น่าจะทำรายการอาหารเนี่ยรู้ด้วยไหม
อ๋อ อืม ไข่ต้มๆนะ
รู้เลย นี่ดูเนื้อปลากระ
นี่ฮะ
อืม
พงฮะ โรยขึ้นไช่ผักชี
นี่ฮะ
ใช่มีขิง
พี่ตุ้ยมาสี่อย่างเลยส่องมาสี่อย่างเลย
เฟี้ยวฟ้าวเลย นี่
อ่า
นะ
เดี๋ยวปิดไลน์ละ
นี่ครับ
เห็นไหม
เมนูสี่อย่างของเรานี่วันนี้โอ้โห
ฝากไปด้วยนะครับใครที่มาไหว้
ฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วจะเจอ
พระนะฮะวัดจุกเชอนะฮะมากราบหลวงพ่อช้างมาไหว้เท้ารุ่งเรืองเท้าร่ำรวยนะฮะมาขอพรนะครับแล้วก็แวะเข้ามาทานอาหารได้เลยนะครับที่ร้านครัวอิ่มสุข มีทั้งกาแฟเครื่องดื่มนะฮะอาหารเยอะแยะมากมาย
สิ่งที่สำคัญคือ
นะครับ ครับ
ท่านทานแล้วแบบเฮ้ยอยากพักผ่อนเลยที่นี่มีที่พักด้วย
มีที่พักด้วยฮะ
ใช่ใช่มีรีสอร์ทด้วย
เอ
มีที่พักดีนอนสบายเลยล่ะ
อมีที่พักด้วย
ใช่ใช่พี่นุ้ยเคยมานอนแล้วนี่พี่นุ้ยเคยมา
ห้องสะอาดมากเลย
เคยมานอนแล้วเคยมานอนแล้ว
นอนแล้ว
ห้องสะอาดมากแล้วก็พนักงานบริการ
พี่นุ้ยเคยมานอนแล้ว
โอ้น้องๆน่า
ดีมาก
ดี
รัก
เหมือนแบบเป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกัน
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสดูเด่นไหนไหม เล่นแต่เกมอะไม่สนใจเสิร์ฟอะไรเลย
ให้น้องสะดุ้ง
กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
พี่ตุ้ยเอาเก็บปากไว้กินข้าวมาเร็ว
เออ อ่า
หยอกหยอก
โอเคนะเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
คนดูกี่คนคนดูกี่คน
อุ้ยเกือบ200แล้วพี่
อ๋อโอเค
อันนี้ลดลงแล้วเหลือ100กว่า
เดี๋
อ่าโอเคเดี๋ยว
ยวพอเดี๋ยวไปตามไปดูไลฟ์เดี๋ยวจะไปร้องเพลงถวายหลวงพ่อ
เออ เออ
มากินข้าวก่อนมาพี่ตุ้ยโอเคมาพี่ตุ้ยมานี่เดี๋ยวผมปิดไลฟ์ให้
จ้า ทานข้าวก่อนนะครับ
พี่ตุ้ยไปนั่งนู้น
จ้า
มานี่มางี้โอเคไปยืนตรงพี่กิ๊ฟ จะวางตรงนี้ ปึ๊บ สวยงามโอเคยืนตรงนั้นนะ
เออ
โอเคน้องมากดปิดไลฟ์ให้พี่หน่อย ปิดตัวนี้นะ
เจอกันใหม่นะครับพี่น้อง
บอกว่า 5 4 3 2น้องกดสิ้นสุดเลย
เออ
โอเค
เป็นเปล่าไม่รู้ขนาดจะเล่นเกม
เอาฝากไว้ด้วยนะครับครัวอิ่มสุขนะครับ อ่ะโอเคนะกดสิ้นสุดให้พี่หน่อยเห็นไหม